ลูกชายผมเป็นหมอ พ่อที่เป็นดาวน์ซินโดรม มีพลังแห่งรักที่เลี้ยงลูกจนได้เป็น “ทันตแพทย์” เรื่องจริงที่โลกต้องหยุดมองเกิดขึ้นที่ซีเรีย ชายคนหนึ่งชื่อจัดอิสา เกิดมาพร้อมภาวะดาวน์ซินโดรม สิ่งที่หลายสังคมตีกรอบว่าคือข้อจำกัด แต่สำหรับเขา มันคือแรงผลักที่ทำให้เชื่อว่า ความรักที่มีต่อลูกสามารถทำได้ทุกอย่าง จากทำงานในโรงสีข้าวสาลี ทำงานซ้ำซากและเหน็ดเหนื่อย แต่ทุกบาททุกสตางค์เขาเก็บไว้เพื่อส่งลูกชายชื่อซาเดอร์ให้ได้เรียนหนังสือ เด็กชายที่เติบโตมากับคำปลอบประโลมและมือที่สั่นเครือของพ่อ แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความพยายามไม่สิ้นสุด วันเวลาผ่านไป ซาเดอร์สอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วเรียนจนสำเร็จเป็น “ทันตแพทย์” เรื่องที่ใครหลายคนอาจมองว่าเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าคำว่าสำเร็จ เพราะทุกครั้งที่จัดพูดกับคนอื่น เขามักยืดอก แล้วบอกด้วยแววตาเปล่งประกายว่า ลูกชายผมเป็นหมอ คำพูดเรียบง่ายที่สะท้อนความภาคภูมิใจของพ่อผู้ไม่เคยยอมแพ้ ซาเดอร์เองยอมรับว่า ชีวิตเขาคงไม่ใช่ชีวิตที่น่าตื่นเต้นอย่างวันนี้ หากไม่มีพ่อคนพิเศษที่ไม่เคยปล่อยมือจากเขาแม้สักครั้ง สิ่งที่ดาวน์ซินโดรมพรากไปจากจัดอิสา ไม่เคยพรากหัวใจของความเป็นพ่อออกไปได้เลย นี่คือเรื่องราวที่พลิกทุกภาพจำในสังคม ว่าคนที่ถูกมองว่ามีข้อจำกัด สามารถสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ให้ลูกได้ หากมีความรัก ความศรัทธา และการลงมือทำจริง ความสำเร็จไม่ได้วัดที่สมการบนใบหน้า แต่วัดที่ความทุ่มเทที่ไม่เคยหมด และนั่นทำให้เรื่องนี้เป็นมากกว่าความสำเร็จของทันตแพทย์คนหนึ่ง แต่มันคือการประกาศให้โลกเห็นว่า ความรักของพ่อทลายทุกกรอบจำกัดที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง